Birthday to you
เอมันตบมือ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
มาแม่ มาแม่
Happy birthday to you
อันนี้กอกแรกแล้วเร็วเร็วเร็วมา
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
เฮ้ยมันเขินมันเขินหมดเลย
Birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะนุกเป่าลูก อ่ะเอมันเป่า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 ลูก
เป่าเทียนลูกเป่าเทียน เป่าไฟนี่ลูกเป่าไฟเป่าไฟ
เป่าก่อน อ่ะเป่าเป่าปุ๊บปุ๊บอ่ะเป่าเลย
อันนี้เป่าเพียงเป่าเพียงเลย
เป่า เป่าเป่าก้มลงก้มลงเป่า
เอา ก้มลงเป่าเงี้ยเป่าเงี้ยลูกเป่า
อ่ะเป่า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 อ่ะเป่าเร็วเร็วเร็ว
เอาเป่าเทียนนี่ลูกเป่าเทียนเป่าไฟนี่เป่าเก่งจังเลยเอาเป่าอีกเป่าอีกเป่าอีก
อ่ะเป่าเป่าก้มลง เป่าเป่า เป่าแรงแรง เป่าแรงแรงเร็ว
เป่าอีก
อ่ะเป่าแรงแรงโอ๊ยไม่ต้องเขิน
โอ้ โห
อ่ะเป่าเป่าแรง
เปล่าแล้ว
เร็วเร็วเร็วแรงแรง
แรง
เอ้ยเก่งมา
เก่งจังเลย
ก
สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดีเด้อ
จ้า